สวัสดีค่ะ เราทีม Ravenclaw นะคะ บริษัท WSA Utility and Power จำกัดค่ะ คือบริษัทที่ให้บริการด้านการบริหารการจัดการระบบสาธารณูปโภคนะคะ ในเกี่ยวกับพลังงาน ด้านน้ำ แล้วก็พลังงานธรรมชาติค่ะ ต่อมานะคะ Executive Summary นะคะ มีกำไรสุทธิสูงกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมค่ะ SWOT Analysis นะคะ จุดแข็งค่ะ คือรายได้จากธุรกิจหลักที่แข็งแกร่ง จุดอ่อนนะคะกำไรสุทธิช่วงล่าสุดลดลงค่ะ โอกาสคือการขยายพลังงานสะอาด อุปสรรคนะคะ คือการแข่งขันสูงค่ะ ต่อมานะคะ กลยุทธ์การเติบโต G1 ถึง G5 ค่ะ G1 นะคะ คือขยายพลังงานสะอาด G2 คือระบบน้ำอัจฉริยะค่ะ G3 นะคะ คือธุรกิจบริหารพลังงานครบวงจรค่ะ G4 คือแปลงคาร์บอนเป็นรายได้ ส่วน G5 คือขยายธุรกิจไปสู่ CLMV นะคะ ต่อมาค่ะ เครื่องมือทางการเงินนะคะ Green Bond นะคะ จะใช้การเชื่อมโยงคือ G1 G2 G4 ESG Link Loan นะคะ G2 G4 ค่ะ Project Finance Model นะคะ G1 G5 Carbon Credit Income นะคะ G1 G4 Subscription Model นะคะ G3 AI Guided Financial Dashboard G1 G5 ค่ะ ต่อมาค่ะ นี่คือการดำเนินงานนะคะ แผนระยะเวลา 3 ปีสำหรับกลยุทธ์ G1 ถึง G5 ค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ การเงิน ตัวชี้วัดรายได้รวมนะคะ ก็คือจะเป็น G1 G5 ธุรกิจน้ำคือสัดส่วนในการใช้น้ำรีไซเคิลนะคะ คือ G2 นวัตกรรมบริการนะคะจำนวนโรงงานลูกค้าค่ะ คือ G3 ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ คือลูกค้าที่เข้าร่วมกับเราค่ะ คือ G4 การขยายต่างประเทศคือรายได้จากต่างประเทศคือ G5 ค่ะ ต่อมานะคะ ความเสี่ยงและการบริหารความเสี่ยงค่ะ G1 นะคะ ความเสี่ยงคือลงทุนสูง G2 ความเสี่ยงคือข้อมูลผิด G3 คือคืนทุนช้า G4 คือตลาดไม่แน่นอน G5 คือความเสี่ยงด้านกฎหมายและวัฒนธรรมค่ะ สรุปภาพรวมกลยุทธ์การเติบโตและแนวโน้มในอนาคตนะคะ G1 นะคะ พลังงานหมุนเวียนค่ะ ขยายธุรกิจโซลาร์ฟาร์มนะคะ G2 ค่ะ ระบบน้ำอัจฉริยะค่ะ G3 พลังงานแบบบริการ G4 คือรายได้จากคาร์บอนเครดิต G5 นะคะ ขยายสู่ต่างประเทศค่ะ แนวโน้มในการลงทุนที่จะส่งผลต่ออนาคตนะคะ อยู่ในจุดแข็งที่สามารถต่อยอดทางเทรนด์โลกได้นะคะ ทั้งเรื่องพลังงานสะอาด ดิจิทัล และการขยายตลาดต่างประเทศ โดยใช้ AI เป็นตัวเร่งการเติบโตค่ะ พวกเราขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ